นี่ค่ะเพื่อนๆ โทษฐานบ่ทำกับข้าวกิน ก็กินแบบนี้แหละค่ะ ลูกทำให้กิน เขาทำอะไรให้กินต้องกินค่ะ อย่าหิ เดี๋ยวมีปัญหาแน่ค่ะ กินเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาสร้างงานก่อนนะจ๊ะ อยู่ดีมันบ่มีความสุขเนาะค่ะ สร้างงานให้เจ้าของเนาะค่ะ สั่นวางต้นไม้ยายน้อยมันหักเนาะค่ะยายน้อยสิมารื้อออกแล้วก็สิมาเฮ็ดบ่อนวางใหม่ค่ะ รื้อออก ทำเองเลย น้องเอ้ย เงินบ่มีจ้างเพิ่น ก็ต้องทำเองอะค่ะ ยกของออกก่อนเนาะ ปาด วางบ่อนใดหมดเนาะอีแม่เอ๋ย มีแต่แนวหนักๆ ยกไปไว้บ่ดีเขาก็สิมาเหยียบของข่อย อุ้ย มันก็เอ็นแท้แน่จังซี้นะ โอ้โห เธอ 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 ให้ทะนุถนอมเธออยู่ให้มันดีหน่อย ว่ามันจะได้ไม้ค้ำดีตัวนี่ เนี่ยมันหักตกหมดแล้ว โอ้ย บ่ได้กินข้าวกินน้ำดอก ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวมาให้กินเด้อนี่ มื้อนี้ไม่มีอาหารกินเลย หักหมดแล้วเนี่ย หักหมดแล้วบ่มีดีเลย พังเพเซซังหมดแล้ว มันสิดีมาแต่บ่อนใดล่ะนี่ นั่น นี่ขยะบ่เป็นที่เขาว่า โอ้ย ขยะบ่เป็นที่เป็นทางเนาะ มาไว้ไกลแล้วก็ยากของคือเก่า ไปแล่นมาคือเก่า มันยังกีดกีดของมันหลาย ต้นไม้ก็หลาย โอ้ย กีดคักกีดแน่บัดนี้ เอาอันนี้มาก่อน ต้นกล้วยเมื่อกี้เราปลูกใหม่ๆ โอ้ย นี่ บ่ทันได้ไปใส่มาใส่ ฮะ เนี่ย จะแม่น ผัก นี่ก็ต้นผักหวาน ต้นบักนาวอยู่นำกัน บักขามอยู่นำกัน สารพัดสารเพบัดนี้ เออ นี่ดอก ตัดถิ่มแน่จักหน่อย แต่งให้มันสวยงาม ยาวหลายก็ยอดอ่อนอีหลีลงจั่งซี้ค่ะนี่ ตัดแต่งออกเอา พุ่นล่ะ เอาขยะไปไว้ไกลๆ แล้วเจ้าของก็เฮ็ดบ่ฮอดแล้วบัดนี้ ตัดเด้อ ยาวส่ำนี้ เบิ่ง โอ้ย ได้กินยอดอยู่นี่ เอาที่บน ปลูกไว้ดีกว่า มันอยู่ที่ไม้เสียบไว้ดีกว่า จะดีกว่าตัว โอ้ ไม้ไม่มีดีเลย มันจั่งซี้ โอ้ย หาไม่เกือบ กินใบได้อยู่ ปลูกไว้ก่อนกินใบได้อยู่ เพราะว่า กินไปนำ ชมบรรยากาศไปนำเนาะค่ะ พุ้นเนาะ บรรยากาศ โชคดีค่ะมื้อนี้ ลูกเขาหยุดงานเนาะค่ะ มีคนเบิ่งลิงน้อยให้ ดื้อ ดื้อคักๆ กำลังซน เอาไปขังไว้เทิงบ้าน ลงข้างล่างบ่ได้ แล่นหายายโลด เธออยากเข้ากล้อง กับข้าวเต็มอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าขี้คร้านไปหา ขี้คร้านไปแต่ง กินง่ายๆ ไปก่อน แต่งมันยุ่งยาก เอิ้นหายาย 11 โมงเที่ยงแล้วเนาะ แต่ว่าแดดก็เริ่มรำไรรำไร ยายน้อยก็เริ่มฮ้อนแล้วแหละค่ะ ยายน้อยก็เฮ็ดเป็นตาที่ตนเนาะ แต่ว่าไข่เจียวเนี่ยสุดยอด แล้วก็ทอดแซ่บอยู่เด้อค่ะ ลูกก็ทอดแซ่บอยู่ค่ะ รอดตาย รอดตายย้อนไข่เจียวค่ะ นั่งกินเลาะหน้าบ้านนั่น บ่ายดอกค่ะ กินข้าว แซ่บนัว แซ่บนัวอยู่ค่ะ แซ่บนัวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ตบท้ายจากไข่เจียวด้วยของหวานลอดช่องซื้อจากตลาด แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ มาแซ่บๆ ตอกมาตอก ตอกใหม่มาตอกใหม่ ตอก ยึด บ่ให้เขาล้มออกไปทางนะคะโอ้ งามดีอยู่ค่ะนี่ งามดีงามดี ยึดไปทางนี้บ่ ทางใดล่ะ สร้างไงเนาะ โอ้ธรรมดาบ่สร้าง สร้างหน่อย นี่นะ สร้างใหญ่ ปลูกเข้ามานี่ ให้มันจุ่มอยู่ต้องออกไปถนน ก็จะด่าเมียพ่อ ออกไปถนนแล้วก็จะด่าเมียพ่อ แม่ทำงานอยู่กับป้าก่อนลูก เด้อมาซอยใส่ ดินเยอะหน่อยเนาะค่ะ เติมดินเติมดินโอ้ยมันขึ้นหนักเถอะ โอ้ยน้ำเข้าไปเลยจน ตายแล้ว ถุงนี้มันจักโลมันจะบอกว่า10 โลหรอวันนี้ นี่เห็นบ่อน้ำเปียกโอ้ยตายแล้ว เบิ่งค่ะ มันบ่หนักจังได้เบิ่งค่ะ นี่แหละน้ำท่วมมันเป็นจังซี่ ฮ้อนเนาะ กินไข่เจียวอิ่ม เลย บ่กินก็บ่ได้เนาะเจ้าของบ่เฮ็ดกับข้าว ไม่มีสิทธิ์เลือกเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่เฮ็ดหยังให้กินก็กินไปโลดค่ะ โอ้ยนอคายายหน่อยก็หักเบิดล่ะ เอาขี้ดินมาเติม ต้นคา หัวโคโลขึ้นบ่ได้ทายให้เบิ่งเนาะนี่หั่น หัวโคโลค่ะหัวโพ หัวโคโลเขาว่าหัวโพเด้อ จักหน่อยคนฟังบ่ออกมันแปลว่าหยังเนาะสิว่าอีก เป็นลมแล้วมันร้อนแฮงแล้วได้นี่จัดกระถางขึ้นเด้อค่ะบัดนี้ จัดกระถางค่ะจัดกระถาง อุ้ย โอ้ยตื่นตื่น ค่ะจัดกระถางอุ้ยมันคืออย่าโดดลงดี ว่าสร้างยายหน่อยแล้วมันบ่ได้เรื่องเลยนี่ โอ้ยเฮ็ดเองเด้อสร้างยายหน่อย นี่ไงเอาไว้มันสูงกว่าเดิมหน่อยนึงเนาะ โอ้ต้นบักนาวเขาที่ บันไดเนาะคุณ บักนาวอยู่บักกูดอยู่นี่บักนาวอยู่นี่โอ้ มันจะบ่ปิดสลิงเนาะ
ฮะ
เอาบักนาวกับบักกูดใส่กัน มันจะบ่รักปิดสลิงกันบ่นี่เฮ้อ
มันจะเป็นอันต้นนี้อย่างเนาะเขาเอิ้น
โอ้ยมันบ่แม่นได้ล่ะเนาะเอาหนีบ่มันสาวมุมนี่
เดี๋ยวกูดมันก็จะโตใหญ่ละ
ว่าหนูคน
มันได้มีแค่นี้มันจะขยายใหญ่
<laughs> หนูกลัวมะนาวกับมะกรูดมันจะเป็นลูกอะไรกันเนี่ยเออวางไว้นี่ก่อนเนาะ
มันเป็นอีหยังก็มะนาวโห่บ่ป้าน้อยบัดนี้
โอ้ย เอาแมนนี่ต้นนี้มันเป็นต้นมะนาว มะนาวค่ะมะนาว นี่แหละค่ะแต่ว่ายายหน่อยยานมันพิชลิงกันค่ะ เอาไว้จึงเฮ็ดใหม่เฝ้า ยานฝนตก
คุณนี่ไปนั่นก็มาถาม
โอ้ย
วิดีโอก็มาถามกัน
ฮะ
อัดวิดีโออยู่ก็มาถามกัน
อันนี้อะไร โอ้ยไปสะพูเนาะ มุมนี้ไม่มีปัญหาเธออยู่ตรงนี้ได้ค่ะ เธอ
จ๋า
รับน้ำตรงนี้โอ้ยเอวก็สิฮักบัดนี้
อยู่นั่นแหละ
ตายแล้วปวดเอวเถอะเด้อ ไปหาป้าก่อนค่ะลูก
ไปหาป้านะคะ
ยิงวาง โอ้กระถางอันนี้ใหญ่
เนี่ยนะ
โอ้ยายน้อยจะเอวหัก
ไปบ่
ตาย
ไปบ่
สิคลอด <laughs> สิคลอดบุตรกับตอนนี้ล่ะโอ้ย ย่านจะคลอดบุตรอยู่เด้อ หนัก โอ้ย ไม่อยากเว่าเลยมันหนักโอ้โห ไม่รู้ไปกี่โลแล้วดินเงินเนี่ย
คลอดมาหลายแล้วบ่ยั่นแล้ว
นี่แหละ โอ้ยปวดเอวสิเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เจ้านี่
วาสนาใส่
วาสนาหนูว่าจะเอาไว้ตรงนี้แหละ
เออตรงกลางอะ
อุ้ยลูก
วาสนา
เอาลงดินไปเลยดีกว่าไม่ต้องลองละ นี่มันงอเดี๋ยวจะเอา ของมาดามเนี่ยไงกระถางล้มงอหมดเลยดูสิ งอไปไหนก็ไม่รู้เอางอเข้าบ้านก็ไม่ได้ แค่นี้เหรอ นี่เห็ดพี่เห็ดจังสิ
โอ้ยหกเลย
อุ้ย
อดเลย
วาสนาเคยก็เป็นจังสิ เอาไปทำอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
เอาไม้ค้ำดิ ไหนมาลูก
ไม่ค่ะโอ้ยกองเสียกันหลาย
ไปดีป่ะลูก
นี่ค่ะยายน้อยก็จัดต้นไม้เขาที่แล้วนะคะ จัดเขาที่ ทุกอย่างก็เขาที่แล้วค่ะเรียบร้อยหมดเลยเนาะจ้า สวย ว่าสวยดอกวางไว้ก่อนย่านฝนตกเนาะค่ะ ว้าวเฮ็ด ร้านเกิดโอ้ยวนน้ำ เหลืออยู่กกหนึ่งจะไปวางบนไหนบุนี่ เศรษฐีเรือนนอก